ความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้และการแบ่งปันกันครับ สวัสดีครับหนุ่มโพไซ Channel นะครับ เกษตรบ้านๆปักหลักทำกินเกษตรพออยู่ที่บ่ธรรมดาครับ กลับมาพ้อกันคือเก่าคือเดิมครับหนุ่มโพไซมื้อนี้ครับสิพาพี่น้อง สุขสุขคนนะครับมา ชมบรรยากาศนะครับเพื่อเป็นการแบ่งปันเรื่องราวในชีวิตบ้านสวนของหนุ่มโพไซเองครับ <laughs> หม่องนี้เป็นบ้านสวนหนุ่มโพไซครับ หกแน่นะครับพี่น้องครับ เพราะว่าหม่องนี้บ่ได้คือคือกันกับบ้านสวนขนาดใหญ่ที่เพิ่นสวยหรูครับ ที่สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำแต่มันคือพื้นที่น้อยๆนะครับบ่ใหญ่ครับประมาณสองไร่ที่ผมหนุ่มโพไซผูกพันกับหม่องหม่องนี้เป็นพิเศษ เพราะว่าหยังครับเป็นพื้นที่ของบรรพบุรุษครับ โดยเฉพาะแม่ผมที่ผูกพันเพิ่นได้จากไปแล้ว ตามกาลเวลานะครับวัยแปดสิบสามปี นะครับหม่องนี้ผมสร้างขึ้นมาโดยแรงบันดาลใจจากคุณแม่ผมที่มักเกษตรครับ หนุ่มโพไซ เป็นลูกเกษตรกรรมทำนา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผูกพันมากับวิถีชีวิตที่แบบต้อง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินโดยเฉพาะการการปลูกครับแม่หนุ่มโพไซเนี่ยมักปลูกแห้ง นะครับ พื้นที่หม่องนี้ครับหลายคนอาจจะสงสัยว่า หนุ่มโพไซเฮ็ดมาเพื่อหยังครับ ผมหนุ่มโพไซเฮ็ดมาเพื่อที่จะสร้างคลังแหล่งอาหารสำหรับครัวเรือนครับเพื่อเติมเต็มความสุขและก็ความสมดุลให้กับชีวิตเจ้าของ เป็นหยังจังว่าจังสันครับหลายคนอาจจะสงสัยว่า เฮ็ดเกษตรแล้ว เป็นหยังคือต้องใส่คำว่าเรียบง่าย มัน มันเป็นสิ่งที่เว้าได้ยากครับแต่ว่าการเกษตรกะ ของคนเฮาเนี่ยมันมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งคือเรื่องเวลา หนุ่มโพไซเฮ็ดงานประจำนะครับแต่ว่าแต่ว่า ก็บ่ได้ปล่อยปละละเลยครับพี่น้องในสวนแห่งนี้ก็คือหนุ่มโพไซสิบ่ได้ทิ้งทิ้งร้างว่างเปล่าเสาร์อาทิตย์เวลาว่างก็จะปลูกอย่างเดียวครับ อ่าปลูกอย่างเดียว พืชคลุมดินที่รกก็ให้เพิ่นรกอยู่จังซี่ครับแต่ว่าสิ่งที่หนุ่มโพไซ ถืออย่างหนึ่งคือเรื่องถุงพลาสติก นะครับเศษพลาสติกอย่างต่างๆที่ย่อยสลายได้ยากหนุ่มโพไซจะเก็บแบบแทบจะบ่ให้เหลือเลยครับเพราะว่าหยังครับ มันน่านย่อยสลาย นะครับ นี่คือ สิ่งที่หนุ่มโพไซยึดถือก็คือว่า สิ่งใดที่มันย่อยเป็นตามธรรมชาติตามกาลเวลาเนี่ยมันคือธรรมชาติคือธรรมะหนุ่มโพไซปล่อยให้มันเป็น ปุ๋ยอินทรีย์ไปเลยนะครับ แม้กระทั่งพืชคลุมดิน นะครับ นี่คือเอาแบบง่ายๆ นะครับที่บ่ได้เน้นการค้าการขาย เฮ็ดเพื่อกินอีหลีครับ <laughs> เฮ็ดเพื่อกินอีหลีนะครับ คันเฮ็ดขายก็สิลงทุนหลายก็เลยเฮ็ดหยังก็มันเฮาเรื่องเวลานี่ล่ะนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญ และก็จำเป็นนะครับก็เลยเน้นในรูปแบบของ เกษตรทำอยู่ทำกินนะครับ หัวใจหลักของบ้านสวนหนุ่มโพธิ์ไทรง่ายคือความร่มรื่นครับ พืชสีเขียวลมเย็นครับ ผมหนุ่มโพธิ์ไทรตั้งใจปลูกต้นไม้ใหญ่เสริมกับต้นไม้เก่าต้น ต้นไม้เก่าสิมีต้นไม้ไม้กุงนะครับต้นกุงต้น เอ่อ ต้นเข่ง ไม้เต็งรังไม้จิกนี่เริ่มต้นตั้งแต่ พ่อแต่แม่ พาเกิดได้ใหญ่มานะครับ ต่อมาหนุ่มโพธิ์ไทรก็ปลูกต้นไม้เสริมให้ร่มเงา เดี๋ยวนี้เป็นอุโมงค์ต้นไม้เบิดครับพี่น้องครับ <laughs> มื้อหนึ่งพ่องูตื่นมาสั่นครับ พ่องูก็บ่ได้ฆ่าเพิ่นครับไล่เพิ่นไปข้ามทางไป <laughs> อยู่ในที่ปลอดภัยของเพิ่นแล้วก็เฮาเนาะ นะครับต่างคนต่างอยู่ นะครับเน้นพืชสีเขียวพอได้พักผ่อนมีความร่มรื่นร่มเย็น ให้ความอบอุ่นกับครอบครัวนะครับเวลาที่ทุกคนมาใช้เวลาอยู่ร่วมกันนี้ นะครับบ่แม่นแค่พื้นที่สำหรับการทำงานและว่าพักผ่อนเพียงอย่างเดียวนึงแบ่งปันสำหรับ แขกไปไทมาลูกเต้าเล่าหลานมาเยี่ยมมายามนะครับ แน่นอนครับว่าการทำการเกษตรผสมผสานในแบบของเฮา ก็ยังคงอยู่ครับแต่ว่าเพียงแต่ว่า เฮาไปเน้นที่พืชผักสวนครัวหลายเกินไปครับ ก็ได้ใช้ประโยชน์อยู่ดอกครับในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับเครื่องต้มเครื่องแกง นะครับแต่ว่าสิ่งที่ขาดบ่ได้เลยก็คือความร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ นะครับควรที่จะมีไว้ครับ ต้นไม้ใหญ่ๆพืชเศรษฐกิจไม้ป่าจังซี่เนาะนะครับหนุ่มพอใส่เริ่มปลูกกันได้ครับนี่ไม้ไม้ย่าง นะครับไม้พยุงไม้พยางนี่ปลูกไว้เลยครับ <laughs> ปลูกไว้ปลูกไว้หลายครับตอนนี้เต็มพื้นที่ไปเบิดครับ อ้ายน้องบอกว่าตัดเนี่ยเป็นหยังมันหกแต่แดดบ่ฮอดมัน มันเหมือนแบบชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับเฮ็ดให้เกิดเชื้อราได้เด้ว่าซั่นหนุ่มพอใส่ก็สิหาเวลาตัดศีลออกอยู่นะครับแต่งสาวให้เพิ่นอยู่ดอก นะครับแต่ว่าก็เรื่องเวลานั่นล่ะ นอกจากนี้บ่ว่าสิเป็นขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดซึ่งเป็นวัตถุดิบที่เรียกได้ว่า แค่ย่างไปหม้องใดครับ ออกจากประตูบ้านประตูหัวประตูเฮือนประตูห้องครัวนี่ไปหลังบ้าน เก็บได้แล้วครับ <laughs> สามารถเก็บได้แล้ว นะครับเพราะฉะนั้น ก็อยากให้ทุกท่านนะครับลองจินตนาการตาม ตามที่หนุ่มโพไซได้นำเสนอว่าเอ๊ะ การที่เฮาบ่ต้องขับรถไปตลาดไกล นะครับเพื่อไปซื้อขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด เพียงบ่กี่ต้น แต่ว่าเฮาสามารถที่จะเดินออกนอกบ้านนะครับ บ่กี่เมตรนี่ไปตัดเอา ในสวนที่เฮา รดน้ำต้นไม้ที่ดูแลตามศักยภาพของเจ้าของเนี่ยมันภูมิใจครับ สิ่งที่สำคัญคือหม่องนี้คือ เอ่อ บรรพบุรุษ นะครับ ที่เฮา ดูแลรักษาสั่งสมมาจนฮอดลูกฮอดหลานคือพื้นดินหม่องนี้ นะครับรสชาติแบบนี้พื้นดินหม่องนี้ ดินแร่ธาตุอาหารหม่องนี้มาจาก กระดูกลูกเต้าเหล่าหลานบรรพบุรุษนะครับหม่องนี้เฮาภูมิใจมากกว่าครับ มันบ่ได้เป็นแค่เพียงคำว่าความสะดวกสบายในการเดินทางของเฮาเท่านั้นในการบ่ต้องไปไกลแต่มันคือความรู้สึก อิ่มเอมใจหลายครับที่ได้เห็นผลผลิตที่เฮาปลูกเอง นะครับและก็ฮู้ว่าวัตถุดิบหม่องนี้ครับ เป็นของที่สดนี่สำคัญครับหนุ่มโพไซมาของสดเนี่ยครับไม่ ปลอดภัยไร้สารเคมี สำหรับที่เฮากินและก็คนที่เฮาฮัก หม่องนี้ดีกว่าครับพี่น้องครับ <laughs> เห็นบ่ครับ นอกจากนี้ครับพืชผักสวนครัวแล้วเฮายัง ได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติครับ หนุ่มโพไซบ่แม่นเกษตรตัวจริงครับแต่ว่า สามารถจะเรียนรู้ วงจรชีวิตของพืชครับ และก็ได้มีกิจกรรมที่เฮาเฮ็ดร่วมกันกับครอบครัว ตั้งแต่การปลูกการดูแล ไปจนฮอดการเก็บเกี่ยว เพื่อนำมาเฮ็ดอาหารมื้อพิเศษร่วมกันเด้ นี่สำคัญเนาะครับ แล้วก็ หมายความว่า ถ้าเว้าถึงการสรุปนี่นะครับ หนุ่มโพไซว่า หนุ่มโพไซอาจจะบ่ได้มีสวนที่สมบูรณ์ แบบตามตำราครับ แต่สิ่งที่หนุ่มโพไซ ได้รับกลับมาน่ะมันยิ่งใหญ่กว่าผลผลิตที่ได้รับมันคือความสุขทางใจครับ ความสงบในชีวิต และความสัมพันธ์ที่ได้อยู่กับครอบครัวที่ อบอุ่นนะครับการทำการเกษตรแบบเรียบง่ายนี้เฮ็ดให้เรารู้ว่า จริงๆแล้วนี่ความสุข บ่จำเป็นมาจาก ต้องมาจากสิ่งที่ยิ่งใหญ่เสมอครับ แค่การได้มีพื้นที่น้อยๆนะครับตามกำลังของเจ้าของได้อยู่ ปลูกต้นไม้ ได้อยู่กับธรรมชาติได้มีวัตถุดิบสดใหม่ สำหรับอาหารมื้อ แต่ละมื้อนี่นะครับ เพียงพอแล้วครับหนุ่มโพไซว่า นะครับ ก็เพราะฉะนั้น คลิปนี้ก็อยากแบ่งปันความรู้สึกที่ออกมาจากใจที่ นำเสนอให้พี่น้องแฟนรายการทุกท่านได้ฟังกันนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ ของการดำเนินชีวิตของพี่น้องบ้านเฮาผมหนุ่มโพไซเชื่อว่าพี่น้องเฮ็ดการเกษตรคงจะ เก่งกว่าหนุ่มโพไซอยู่แล้วล่ะนะครับเพราะว่าเป็นเกษตรกรตัวจริง นะครับ มีเวลาโดยเฉพาะพ่อไร่พ่อนาพี่น้องเกษตรกรตัวจริงครับ หรือว่าท่านที่มีเวลา มีความมุ่งมั่น นะครับกว่าหนุ่มโพไซบ่สิเป็นผู้ที่มีงานประจำผมเชื่อมั่นว่าทุกท่านเฮ็ดดีเลยล่ะนะครับอันนี้ ก็อยากสะท้อนเกี่ยวกับเรื่องราวของการทำการเกษตรนะครับในรูปแบบของหนุ่มโพไซ ให้พี่น้องแฟนรายการทุกท่านได้ได้ฟังกันนะครับเพื่อเป็นแนวทาง ของการทำการเกษตรของพี่น้องบ้านเฮา แบบเรียบง่าย แต่มีความสุขแบบมากมาย นะครับให้ทุกท่านได้ฟังกันครับ วันนี้ขอกราบขอบพระคุณทุกการที่ตามรับฟัง รับชมนะครับซึ่งสถานการณ์ชายแดนก็เริ่มดีขึ้นแล้วล่ะเนาะนะครับใครแน่อยู่ดอกครับพี่น้องทั้ง ชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน นะครับ <laughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับทุกท่านครับผมหนุ่มโพธิ์ไทรไทยที่สุดนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ